ประวัติคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับนะฮะโอ้โหประหยัดไปเป็นล้านเลยราคาตอนนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ หากจะหารถ SUV ใช้งานสักคันนะครับ Mazda CX-5 ครับมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งสำหรับผมนะมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้พอสมควรเลยและในราคามือสองณวันนี้ที่มันโหประหยัดไปเป็นล้านเลยราคาตอนนี้ แล้วช่วงล่างที่ Mazda เขาจัดเต็มมาฮะออปชันที่ใส่เข้ามาถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับเจ้าคันนี้ครับเป็นปี 18 2.0 S นะครับสภาพสวยนะฮะ สีภายนอกมีเก็บริ้วรอยมาให้บ้างนะครับออปชันก็กลางๆนะฮะเป็นตัว S ก็ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์มาแล้วด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ครับสภาพด้านหน้าถือว่าโอเคนะมีริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยฮะนี่พอเป็นตัว Minor Change เห็นไหมกระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะเนี่ยดูเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยอะมาดูด้านข้างกันครับสีเต็มรอบคันนะครับผมสภาพดีนะโครงสร้างเดิมครับล้อแม็ก เดิมๆจากโรงงานนะฮะได้ขอบ17มาสภาพล้อแม็กก็ถือว่าโอเคมีริ้วรอยรอยขีดข่วนบ้างครับผ้าเบรกก็ยังเหลือหนาๆนะดอกยางก็ยังมีอยู่นะฮะแน่นๆช่วงล่างนะพวกซุ้มล้อพลาสติกต่างๆเนี่ย หมุดยึดอยู่ในสภาพ เขาเรียกว่าสมบูรณ์แล้วกันนะครับบางทีซื้อรถมือสองลูกค้าบอกเอ้ยพวกพลาสติกต่างๆพอปีรถ 3-4 ปีแล้วมันจะแตกมันจะกรอบหรือเปล่าคันไหนที่ผมได้มาแล้วแบบหมุดมันหายอะไรผมก็เบิกใส่เข้าไปให้นะครับไม่ต้องกังวลกระจกทุกบานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน นี่สไตล์รถ SUV เนอะด้านข้างเห็นไหมนี่ก็จะมีคิ้วเนี่ยตัดสีดำด้านนะฮะ รอบคัน กระจกมองข้างก็นะเป็นแบบมีไฟเลี้ยวแต่เป็น LED แล้วเดี๋ยวนี้รถนะเป็น LED หมดแล้วครับกุญแจ Smart Keyless ครับนะฮะเปิดเข้ามาปุ๊บนี่ถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวนี่กุญแจอยู่ที่ผมนี่ชึบเปิดเข้ามาดูภายในกันครับวัสดุของเจ้า CX5 คันนี้นะฮะสำหรับผม มันพรีเมียมพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายไม้นะฮะที่ดีไซน์สีออกมาได้ดูหรูหราเห็นไหมครับ มันจะแบบโทนแบบนุ่มๆนะฮะเข้มๆนะ สภาพ แผงประตูของเจ้า CX-5 คันนี้ดูดิริ้วรอยรอยขีดข่วนน้อยนะฮะแล้ววัสดุที่ Mazda เขาให้มาเนี่ยเห็นไหมหนังบุเนี่ย ฟองน้ำเนี่ยถือว่าดีเดินเย็บได้แบบ ดูเป็นแบบพรีเมียมนะฮะกระจก มองข้างอะไรพวกนี้ดูดิเขาดีไซน์มันนะผมว่าสวยนะอ่ะส่วนมาดูที่เบาะกันครับ เจ้า Mazda คันนี้อ่ะปรับเลื่อนพับไฟฟ้าครับ สภาพเบาะเป็นยังไง เห็นไหมครับรถเนี่ยถ้าใช้งานรักษา ไม่ว่าจะเป็นปีกเบาะสภาพของหนังเนี่ย มันฟ้องนะครับเนี่ยริ้วรอยรอยใช้งานเนี่ยมันไม่แบะเห็นไหมบางคันนะถ้าใช้เยอะนะ มันจะแบะมาเลยครับ อันนี้ก็โอเคสภาพถือว่า 80% เลยนะสำหรับผมนะ นอกนั้นก็หนังตามอายุอะเรามาดูพวกโครงสร้างกันรอยเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คเนี่ย โครงสร้างของรถเนี่ยเวลาเราซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยสำคัญนะครับรอยเม็ดอาร์คพวกนี้ต้องกลมเรียงสวยแบบนี้ สภาพเดิมๆจากโรงงานนะ ถ้าเกิดมันมีรอยแบบว่าเหมือน ทำมาสังเกตเห็นเลยถ้าเปิดมันจะฟ้องครับนะแสดงว่าเฮ้ย สันนิษฐานเลยครับรถชนหนักมาหรือเปล่าทำไมต้องทำโครงสร้าง เก็บสีเก็บริ้วรอยภายนอกสำหรับผมนะ ผมว่าเฉยๆเลย มันเป็นปกติของรถ used อยู่แล้วครับ มันมีริ้วรอยบ้างอะไรเงี้ย ประตูมีการถอดมีการไขหรือเปล่านะครับนี่ฮะเดิมๆซอกนี้เดิมทุกอย่าง แล้วก็น็อตแก้มเป็นยังไงมีการถอดมีการไขหรือเปล่า สังเกตดีๆนะครับ ถ้ากล้องซูมเห็น marking สี QC บางจุดยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ นี่รถปีละ18นะฮะรถกี่ปีแล้ว5ปีครับ กระจกก็มาสด้าทุกบานเห็นไหมครับ พวกคิ้วต่างๆเนี่ยมาสด้าเขาดีไซน์ออกมาเห็นปะดูดิเห็นปะ แหมสวยนะเนี่ย ถ้าหารถ 5 ที่นั่ง SUV นะครับ มันก็มีเทียบกันหลายรุ่นเนาะCRV อะไรอะ CRV CX5 อะไรประมาณนี้ราคาเนี่ยมันไล่ๆกันนะอันนี้แล้วแต่ชอบ แต่วัสดุภายในอ่ะผมว่า Mazda ในกินขาด ดูดิเห็นไหมแผงประตูนี้ก็สวย เป็นไง ริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยครับ เบาะนี่ความ กว้างขวางของแถว 2 เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคเลยสภาพเบาะก็สวยนะฮะเนี่ยรอยนั่งรอยยับน้อยมากๆครับ นะฮะอ่ะมาดูพวกรอยเม็ดอาร์คประตูต่อไปดูครบประตูเลยดูทุกประตูเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะฮะด้านบนก็มีนี่ที่ยึด ถ้าเกิดจะแบบใส่ rack หลังคาเพิ่มเขาก็มีมาให้อยู่แล้วสไตล์รถ SUV นะครับผมแล้วก็ นี่เสากาดเดี๋ยวนี้เป็นครีบฉลามหมดแล้วครับ ถ้าเราไปเทียบอะบางคนก็จะเอา SUV พวกนี้ไปเทียบกับพวก Fortuner รถมันคนละแบบนะฮะอันนั้นพื้นฐานมันมาจากรถกระบะเนอะแล้วก็อันนี้คือพื้นฐานคือคอยสปริงอะไรพวกนี้ผมว่า เอาตรงๆนะการใช้งานความนิ่มนวลในการขับอะ SUV พวกนี้ มันนิ่มนวลกว่า แต่ พวก Fortuner มันอเนกประสงค์แบบมันลุยได้ง่ายมันลุยได้เยอะกว่าใช้คำนี้แล้วกันนะฮะมาดูด้านท้ายกันครับตัวนี้พอ minor change เห็นไหมความโฉบเฉี่ยวที่เขาใส่ให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายเห็นไหมครับเขาดีไซน์อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเขาใช้หลักการเขาเรียกว่าอะไรนะโคโดดีไซน์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันคล้ายๆกบอะไรประมาณนี้นะเคยอ่านเจอมาครับนี่ฮะไฟก็เป็นโอ้โหโฉบเฉี่ยวมากเลยเส้นสายเขานะมีรมดำนิดๆข้างบนก็มีคิ้วสีดำนะครับผมใบปัดน้ำฝนหลังไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3ทุกดวงตรวจเช็คให้หมดแล้ว ทุกอย่างใช้งานได้ปกติมีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลัง4จุด ตัวนี้ก็มีกล้องถอยหลังมาให้จากโรงงานนะครับไม่ได้ติดตั้งเพิ่มท่อออกคู่สแตนเลสนะฮะจากโรงงาน ฝาท้ายไฟฟ้า นะฮะใช้งานได้ปกติครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับรถมันเคยชนมันหรือเปล่านี่ไม่มีเลยนี่เดิมๆทุกอย่าง เห็นไหมครับ marking สี QC ด้านหลังนี่เห็นชัดเลยครับว่ามันยังอยู่น็อตตำแหน่งน็อตนี่มันไม่ขยับเลยนะนี่ซอกเดิมทุกอย่าง สภาพด้านหลังก็ถือว่าโอเคสภาพสวยนะยางอะไหล่เครื่องมืออะไรมีครบอ่างยางอะไหล่ รถไม่เคยชนท้ายนี่ซีลข้างหลังยังเดิมๆอยู่นะครับ นี่แล้วก็ไอตัวกั้นอันนี้อยู่ครบ นะครับสภาพดีไอตัวนี้มันพับเบาะได้นะ เดี๋ยวผมพับให้ดู เอาจริงนะมันอเนกประสงค์มากเลยนะ เปิดปึ้งมันตั้งได้นะครับคุณสมมติว่าเราใช้ keyless เนี่ยเราไม่ได้หยิบกุญแจมาเปิดอ่ะมันจะเปิดเฉพาะคู่หน้านะผมจำไม่ผิดฮะเพื่อ safety นะครับเผื่อผู้หญิงขับรถไปจอดที่ห้างกลางคืนคนเดียวเงี้ย ไม่ใช่ประตูปลดล็อกทุกบานเผื่อผู้หญิงขึ้นนะเราขึ้นขับประตูอื่นก็เฮ้ยระบบแบบนี้มันโอเคนี่ครับเบาะพับได้ 60-40 นะครับถ้าเกิดสมมุติเราจะขนของขนสัมภาระก็พับให้แบนราบทั้งคู่ไปเลยนะฮะอเนกประสงค์จริง นะครับ สภาพสวยนะคันนี้ มาดูฝั่งนี้กัน นี่รอยเม็ดอาร์ค สำคัญนะครับเวลาเราซื้อกันเนี่ยเปิดดูได้เลยนะครับ ทุกร้านแหละครับเขาไม่ได้ว่าหรอกแต่เวลาเปิดอ่ะค่อยๆดึงเอาครับบางคนแบบเอ้ยเงี้ย <laughs> ค่อยๆกระชากดูครับค่อยๆเปิดดูนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยสันพวกนี้ครับเดิมๆครับรถถ้าชนหนักครับพวกนี้มันฟ้องแล้วฟ้องหมดนะฮะสภาพยางนะฮะทุกอย่างเนี่ยกระดูกงูอะไรทุกอย่างสภาพสมบูรณ์นะ แผงประตูก็สวยนะครับ สภาพดีเลยทีเดียวรถคันนี้ส่วนใหญ่นะถ้าที่ผมดูเบาะนะเหมือนเขาขับคนเดียวครับนะฮะสีเต็มรอบคัน เพจของ Mazda ของเจ้า CX-5 อยู่ตรงนี้นะครับเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับประตูน็อตก็ไม่เคยขายสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุด เบาะฝั่งคนขับตั้งเป็น memory ได้นะฮะ2 mem นะครับเหมือนรีโมท1รีโมท2นะครับแล้วก็ เบาะ นะครับเนี่ยฝั่งคนขับจะมีริ้วรอยบ้างการใช้งานการนั่งนะครับผม แล้วก็ออปชันที่เขาให้มานะไม่ว่าระบบ TCS เนี่ยฝาท้าย parking นะครับนี่แล้วก็ iStart Stop อุปกรณ์พื้นฐานของ Mazda อยู่แล้วครับเขามีให้ทุกรุ่นนี่ด้านนี้ชัดเลยครับเห็นไหมครับ marking สี QC จากโรงงานนี่ยังอยู่เลยเห็นไหมครับสภาพดีรถคันนี้รถสวยจริงนะเลขไมล์เท่าไหร่อ่ะแสนต้นๆหนึ่งมั้ง130,000ครับ นี่ครับ นี่กลมเรียงสวยตลอดแนวนะ ไปดูด้านหน้ากันไปดูภายในห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเจ้ารถคันนี้มันเคยชนมาหรือเปล่า นะครับช่วงล่างแน่นนะครับลองแล้ว test ให้แล้วนะครับลองเอาไปขับมาอยู่ 2-3 วันครับไม่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะฮะ โอ้ฝากระโปรง หนัก นี่ครับ ฝาเดิมจากโรงงานนะฮะไม่เคยเปลี่ยนนะครับรอยน็อตไม่มีไขฝาหน้านะครับ ห้องเครื่องเดิมๆไม่เคยแต่งไม่เคย modify อะไรทั้งสิ้นนะครับรถไม่เคยชนหน้านะครับนี่ครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะ 2.0 ลิตรเบนซินเทคโนโลยี Skyactiv นะฮะ ประหยัดน้ำมันไหมก็พอสมควรนะไม่ได้กินมากตัวนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับผม ก็ใช้งานผมว่าคิดว่า น่าจะมัน10หน่อยๆนะ10 12 13 โลลิตรนะครับผมไปดูภายในกันเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงครับเข้ามาดูภายในแล้วเอาจริงๆนะผมว่าการ ดีไซน์ของเขาอะสู้รถยุโรปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นวัสดุเห็นไหมครับพวกลายไม้ต่างๆคิ้วโครเมียมต่างๆนะครับผม ก็มีให้ใช้นี่นะจอปกติอยู่แล้วครับ นี่เขาเรียกว่าอะไร iConnect ป่ะ ของ Mazda ครับเล่นได้ทุกอย่างมี Navigator นะครับผม Mazda นี่เขาให้ดูแม้กระทั่งว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ รถยุโรปมันมีใช่ไหมว่าขึ้นฟ้องว่าตรวจสอบสถานะรถนู่นนี่นั่นคันนี้มันมีแจ้งเตือนอยู่คือเชื้อเพลิงต่ำโอเคน้ำมันครับแล้วก็ ระบบแบตเตอรี่ เพราะว่าแบตมัน เสื่อมแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตให้1ลูกนะครับเบิกใหม่ให้เลยสำหรับเจ้า CX5 คันนี้ครับนะฮะก่อนปล่อยรถเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตให้1ลูกนอกนั้นไม่มีอะไรครับพร้อมใช้งานของเหลวถ่ายมาหมดแล้วนะครับเห็นตรงนี้ไหม สังเกตดีๆไหมครับนี่ฮะการดีไซน์ของเขาครับมันดูหรูนะด้วยลายไม้สีลายไม้ที่เขาออกแบบมาครับก็มีโหมดสปอร์ตให้เล่นนะครับผม เบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าแล้ว auto brake hold มีให้อยู่แล้วครับรถระดับนี้นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับผมใช้งานได้ครบถ้วนทุกอย่างนะฮะสภาพภายในถือว่าสะอาดนะครับ ผ้าหลังคาผมสปาให้หมดแล้วนะครับเลขไมล์ 139,000 โลนะครับผมไม่เยอะนะครับรถปี 18 เลขไมล์ 130,000 ดูแลถึง ประวัติคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับนะฮะโอ้โห ไม่ซื้อได้เหรอผ่อนเดือนเท่าไหร่เนี่ย10,000ป่ะน่าจะได้นะประมาณนี้ นะฮะโอ้โห มันเป็น SUV ที่น่าสนใจนะครับนะฮะดูคลิปรีวิวของผมเนี่ยสบายใจนะครับรถของผม รถที่ร้านเราทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ รถเก็บสีริ้วรอยทั่วๆไปก็ 2-3 ชิ้นนะฮะคันไหนไม่เก็บก็บอกเอ้ยรถคันนี้สีเดิม ทุกชิ้นนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็น Line แอดแฟนเพจ YouTube TikTok ทุกช่องทางเลยหรือใจร้อนโทรมาครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ตรงนี้โทรมาได้เลยมีน้องเซลล์ที่น่ารักคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะแล้วลูกค้าผมนะ ตอนนี้นะ 80-90% ไม่ค่อยมาที่ร้านเราแล้วเนี่ยทุกวันนี้เงียบเหงาที่ร้านแต่ ซื้อรถออนไลน์ครับ ดูคลิปรีวิว โทรมาสอบถามนะฮะ รอรับรถที่บ้าน ซื้อเงินสดก็โอนเงินมาเดี๋ยวสไลด์ไปส่งนะฮะเรามีสไลด์ของเราเองปลอดภัยแน่นอนขับโดยคนขับมืออาชีพ หากจัดไฟแนนซ์ปุ๊บผลอนุมัตินะครับไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านนะก็ไม่ต้องมาเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของธนาคารของนี้เขาบริการเราดีมากครับ ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ผลอนุมัติก็รอรับรถที่บ้านเช่นกันนะครับโหง่ายไหมเชื่อใจเราครับรถทุกคันสวยทุกคันครับการันตีนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเรานะครับ